ถ้าคุณเป็น working woman นะคะ ที่ทำงานตลอดเวลาอยู่ในโหมดไล่ล่าตลอดเวลาทำเยอะมากแต่ได้ผลลัพธ์น้อยมาก หรือว่าพยายามที่จะ manifest นะ แต่ก็นึกภาพไม่ได้ รู้สึกไม่ได้ วางใจไม่ได้ แสดงว่าตอนนี้ค่ะ คุณเป็นผู้หญิงที่ใช้พลังงานของ masculine ที่มากจนเกินไป วันนี้นะคะ ฟ้าจะพาทุกคนค่ะไปเปิด feminine energy พลังงานของผู้หญิง ที่ถ้าเราวิ่งเลนเนี้ยจะทำให้เราค่ะทำน้อยแต่ว่าได้เยอะ และเป็นกระบวนการ manifest ที่ง่าย สบายๆ ชิลๆ และเกิดมาเพื่อผู้หญิงเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็มา manifest นี่แหละ แต่ว่าเราจะมา manifest สำหรับผู้หญิงเท่านั้น ตัวฟ้าเองนะคะเป็น working woman เนอะเราทำงานนอกบ้าน แล้วเราก็กลับมาดูแลลูกด้วย แล้วก็ชอบแบบพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนค่ะฟ้าเป็นคนที่แบบ masculine มากๆ masculine คือพลังงานผู้ชาย เดี๋ยววันนี้ฟ้าจะพาทุกคนไปดู ลองเช็คดูค่ะว่าเราเป็นแบบนี้ไหม ถ้าเรารู้สึกว่าเราอะทำงานเยอะมาก แต่ได้ผลน้อยมาก พยายามที่จะ manifest แต่ว่ามันไม่ได้สักที คือนึกภาพไม่ออกรู้สึกไม่ได้ วางใจไม่ได้ เชื่อใจไม่ได้ แสดงว่าเนี้ยเราอยู่ในโหมดของ masculine energy มันทำให้กระบวนการ manifest ของเราอะค่ะ มันช้า ถามว่ามันเกิดไหม มันเกิดค่ะ แต่ว่ามันช้า แต่ในฐานะของเราแบบเป็นผู้หญิงอะเรามีโหมดหนึ่ง คือโหมดของพลังงานผู้หญิง เป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ แล้วมันจะเสียดายมาก ถ้าคุณมีสิ่งนั้นอะที่แบบเหมือนมีเพชรในตัวเอง แต่ว่าไม่ได้เอามาใช้อะค่ะ และหลังจากที่ฟ้านะใช้ feminine energy อะมันเป็นลู่ทางเลยค่ะ ที่ทำให้ฟ้า manifest ได้แบบง่ายมาก ทำน้อยมาก แต่ผลลัพธ์แบบเยอะมากๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปแบบเปิดพลังงานผู้หญิงนะคะ เรากลับไปทบทวนหรือว่ากลับไปดูว่ากระบวนการ manifest อะเป็นยังไง กระบวนการ manifest ที่ฟ้าพูดถึงอะค่ะ มันคือการเปลี่ยนความคิดใช่ไหม สิ่งที่เราต้องการมันอาจจะเป็นบ้านรถความสำเร็จที่เรานึกภาพอะค่ะ เสร็จแล้วอะพอเรานึกภาพปุ๊บอะเราลงมือทำบางอย่างให้สอดคล้องกับภาพนั้น แล้วก็กลายเป็นความจริง กระบวนการ manifest คือการเปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นความจริง แต่ทีเนี้ยในการที่เราจะเปลี่ยนสิ่งนั้นได้อะค่ะ แกนกลางสำคัญคือไอ้ภาพนั้นอะมันต้องนำมาสู่ความรู้สึก และไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันคือเรื่องของ feminine energy ทุกคนเก็ตไหม เวลาที่เราพูดถึงพลังงานนะคะ พลังงานเนี่ยมันจะมีความสมดุล ให้ทุกคนนึกถึงหยินหยางอะค่ะ ความสมดุลในที่นี้มันจะมีอยู่2ฝั่งค่ะ 1 คือฝั่งของ masculine energy masculine energy ก็คือพลังงานผู้ชายค่ะ พลังงานผู้ชายเนี่ยเป็นพลังงานของการไล่ล่า เป็นโหมดของการลงมือทำ เป็นโหมดของการคิด เป็นโหมดของการแบบหัว ถ้าวันเนี้ยคุณเป็นผู้หญิงที่เป็นสายตรรกะ ที่เรารู้สึกว่าเราใช้หัวเยอะ ทำแบบนี้ต้องได้แบบนี้ ทำไมไม่ทำแบบนี้ต้องได้แบบนี้ เห็นไหม อันนี้คือโหมดของการใช้ masculine ค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ เราจะอยู่ที่ฐานหัว คิดตรรกะ ตรงไปตรงมา ต้องลงมือทำยังไง วินัยยังไง อันนี้คือ masculine energy ค่ะ ส่วน feminine energy feminine energy ก็คือพลังงานผู้หญิงค่ะ พลังงานผู้หญิงในที่นี้มันเป็นพลังงานของโลกข้างใน เป็นเรื่องของความรู้สึกค่ะ ถ้าเป็นโซน feminine เนี่ยจะเป็นเรื่องความรู้สึก เป็นเรื่องหัวใจ เป็นเรื่อง intuition สังเกตไหมคะ ผู้หญิงเนี่ยนะ เราอ่ะเป็นตัวเราโดยธรรมชาติ เวลาแบบแฟนเราอ่ะมีอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะเราจะมีลางสังหรณ์ ผู้หญิงเป็นเพศที่มีลางสังหรณ์ที่เร็วมากนะคะ ทุกคนเห็นด้วยไหม ถ้าเห็นด้วยแบบกดหนึ่งเลย เพราะว่าจริงๆแล้วความเป็น intuition การใช้ความรู้สึกอ่ะมันเป็นธรรมชาติของเราค่ะ แต่เราอยู่ในโลกที่แบบเอ้ยเราต้องใช้หัวนะ มันทำให้เราอ่ะปิดโหมด feminine energy ซึ่งถ้าทุกคนกลับไปย้อนในคำว่า manifestation นะ จริงๆแล้วอ่ะแก่นสำคัญของการ manifest นะ ใช้ feminine เยอะมาก ฟ้าพาทุกคนไปดู เวลาที่เราอยากได้อะไรอ่ะ เราต้องส่งภาพออกไปใช่ปะ ภาพนั้น is จินตนาการ นั่นนะคะ feminine energy ภาพนั้นต้องทำให้เรารู้สึก ถ้าเราไม่รู้สึกเราไม่สามารถส่งพลังงานหรือว่าคลื่นออกไปได้นะคะ ว่าเราต้องการอะไรอะ ไอ้ความรู้สึกนั้นอะ feminine ส่วนการลงมือทำให้ต่อเนื่องอะเป็น masculine เพราะฉะนั้นในกระบวนการ manifestation จริงๆแล้วอะไม่ใช่หมายความว่าโอ๊ยฉันจะ masculine จ๋า ถ้าคุณ masculine จ๋าสังเกตง่ายๆว่าเราจะเป็นคนที่ลงมือทำ เราจะถามเลยว่าแบบเอ้ยฉันต้องลงมือทำอะไร ทำอันนี้แล้วเป็นแบบไหน เป็นการใช้หัวที่เยอะมากค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็น feminine จ๋า ฉันก็คือความรู้สึก เราจะไม่สามารถทำอะไรที่ต่อเนื่องได้ manifestation มันคือการที่เรารักษาสมดุลระหว่าง masculine ที่เหมาะสมและ feminine ที่เหมาะสม แต่ในวิดีโอเนี้ยฟ้าจะพาผู้หญิงทุกคนนะคะ ที่เป็น working woman เนี่ยไปเปิด feminine เพราะอะไร เพราะว่า masculine อะเรามีมันเยอะแล้วอะเราชินกับ masculine ชินกับการใช้หัว ชินกับการใช้ตรรกะมาเยอะแล้วค่ะ กลับกลายเป็นว่าหัวใจเราอะมันถูกปิดและไม่สามารถทำให้เราอะค่ะ กลับมาใช้หัวใจเพื่อรู้สึก ถ้าคุณสามารถเปิด feminine energy ได้ คุณจะเข้าสู่โหมดของการดึงดูด และเป็นโหมดที่ทำให้เราอะค่ะ manifest ได้ง่ายมาก และเร็วมากๆค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงแรกทุกคนเริ่มเห็นภาพรวมใช่ไหมว่า manifest นะ มันคือการเปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นความจริง แต่จะเปลี่ยนได้อะเราต้องเปลี่ยนให้สู่ความรู้สึกมันคือแท่นของ feminine energy พลังงานแบ่งออกเป็น2ส่วนเสมอนะคะ เป็นส่วนของ masculine คือฐานหัว เป็นตรรกะค่ะ เป็นเรื่องของการลงมือทำ เป็นเรื่องของโลกภายนอก ส่วน feminine เนี่ย เป็นฐานของหัวใจ เป็นเรื่องของความรู้สึก เป็นเรื่องของโลกข้างใน ทีเนี้ย ถ้าฟ้ายกตัวอย่าง เวลาเราพูด feminine น่ะ หลายคนชอบไปพุ่งในเรื่องของความสัมพันธ์ ว่าเราจะใช้ feminine ยังไงที่จะทำให้ผู้ชายรัก ผู้ชายหลง ผู้ชายชอบ จริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าเราเข้าใจเรื่อง feminine อะ feminine อะมันใช้ในกระบวนการสร้างความสำเร็จสำหรับผู้หญิงเลย คือเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ แต่ถ้าฟ้าจะยกตัวอย่างอันเนี้ย ฟ้าจะยกในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะว่ามันอาจจะเห็นง่าย ผู้หญิงที่มี feminine นะคะ หรือว่าเราสามารถรักษา feminine ได้อะค่ะ สังเกตง่ายๆก็คือเราอะจะไม่ไล่ล่าเลย ถ้าเราดูในความสัมพันธ์นะ ถ้าผู้หญิงที่ไล่ล่าหรือว่ามี masculine มากๆ โดยที่เราไม่ได้เปิด feminine นะคะ เราจะแบบ ถ้าเรามีแฟนอะเราก็จะแบบเธอทำอะไรอยู่ที่ไหน ทำอะไรอยู่ หรือว่าตามจิกคอยควบคุมอะค่ะ เห็นไหม มันจะเป็นโหมดไล่ล่า เราจะลงมือทำในโลกข้างนอก เธออยู่ไหนแล้ว มาถึงหรือยัง มาถึงกี่โมง เห็นปะ เป็นการลงมือทำในโลกข้างนอกอะค่ะ อันเนี้ยคือเราไปใช้โหมดไล่ล่า มันทำให้เราเหนื่อย มันทำให้เราเสียพลังงานไปกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเปิดโหมด feminine หรือว่าพลังงานผู้หญิง เราจะทำอะไรคะ เราจะกลับมาดูแลตัวเอง เราจะกลับมาแบบ โอ๊ย ฉันจะสวยของฉัน และเวลาที่ผู้หญิงสวย ผู้หญิงมีความมั่นใจในตัวเองอะค่ะ เราจะไม่ได้ล่า แต่เราจะ ดึงดูดค่ะ ถูกต้องแล้ว เราก็จะมีคนที่คู่ควรกับเราอะเข้ามาหาเรา ผู้ชายก็จะแบบหาอันนั้นมาให้ หาอันนี้มาให้ เห็นไหมคะ มันเป็นธรรมชาติค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราเติมในตัวเองแบบเต็มอะในพลังงานของความเป็นผู้หญิงอะเราจะรู้สึกว่าเราคู่ควรอะถ้าคนนั้นไม่ได้คู่ควรแล้วเขาออกไปจากชีวิตอะเราก็จะรู้สึกวางใจอะค่ะ เห็นไหมมันเด้งเป็นโดมิโนเลยอะเพราะฉะนั้นอะการที่เราเปิดโหมดเนี้ยโหมด feminine อะพูดง่ายๆมันคือการที่เราเปิดโหมดดึงดูด เปิดโหมดแม่เหล็กดึงดูดที่ไม่ใช่แค่เรื่องคู่ แต่เป็นการดึงดูดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นเรื่องของความสำเร็จค่ะ ซึ่งทุกคนค่ะวันนี้ฟ้ามี trick ง่ายๆนะคะ2 trick นะคะ ที่ทุกคนเอาไปทำได้เลย และเราจะเป็นผู้หญิงที่สวยและรวยมากนะคะ ที่จะเปิดโหมดพลังงานผู้หญิงให้เราสำเร็จง่ายๆ manifest ง่ายๆนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็คือการที่เราอะค่ะกลับมาใช้ความรู้สึก ในเมื่อ feminine คือพลังงานผู้หญิง คือเรื่องของ intuition หรือว่าปัญญาญาณ คือเรื่องของความรู้สึก เราอะจะต้องกลับมาใช้ความรู้สึกเยอะๆ วันนี้การที่เราจะใช้ intuition หรือว่าปัญญาญาณในการอย่างรู้อะไรก็ตามแต่โลกข้างนอกอะเราจะต้องกลับมาที่ความรู้สึกตัวเราเองอะค่ะ วันนี้เราอาจจะต้องกลับมาถามว่าตอนนี้ฉันรู้สึกยังไง และเนี้ยเป็นสิ่งที่ฟ้าแบบใช้ตลอดเวลา และเป็นการสร้างความแข็งแรงของการใช้ intuition ด้วยอะค่ะ ทุกครั้งไม่ว่าฟ้าจะไปเจอใคร ฟ้าทำอะไร ฟ้าจะกลับมาถามตัวเองตลอดเวลาเลยว่าแบบตอนนี้ฟ้ารู้สึกยังไง ฟ้าเหนื่อยไหม ฟ้าจะไปต่อไหม ทำไมฟ้าถึงรู้สึกแบบนี้กับคนนี้อะไรเงี้ย มันใช้ในการสแกนทุกอย่างได้หมดเลยอะค่ะ โดยที่แบบไม่ได้ตัดสินนะ เรายึดแค่ความรู้สึกของเราอะ และอีกอันนึงอะที่ฟ้ารู้สึกว่าฟ้าอยากให้ทุกคนแบบค่อยๆมีนะคะ คือ เราอาจจะต้องสร้างสถานการณ์ให้เราได้ใช้ความรู้สึกหรือว่าใช้ intuition น่ะเยอะขึ้น ตัวฟ้าเองนะ เวลาที่ฟ้าทำอาจจะเป็นแบบ ฟ้าจะลอง ฟ้าเป็นคนชอบเดินนะคะ เดินในเมืองก็ได้หรือว่าเป็นการเดินป่าก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำอะไรที่แบบเป็น one no plan น่ะ พยายามให้มีวันวันหนึ่งใน1อาทิตย์ของเราอะค่ะ ที่เป็น one no plan เพราะอะไรเวลาที่คุณ plan อะคุณรู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมันคือการใช้ masculine หรือว่าการใช้หัวค่ะ แต่วันที่เราแบบเดินเรื่อยเปื่อย เข้าร้านไปเรื่อย กินอาหารที่ไม่ได้จอง ไปร้านที่ไม่ได้คาดการเอาไว้ก่อน มันคือการใช้อะไรคะ ใช้หัวใจนำทาง คือการใช้ intuition ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันสำคัญมากนะ เพราะว่ามันทำให้เราอะค่ะ กลับมาสู่โลกข้างใน เราไม่รู้มาก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้มาก่อนว่าร้านอาหารนี้มันจะรสชาติยังไง ไม่รู้มาก่อนว่าเส้นทางนี้จะพาไปที่ไหน แต่มันทำให้เรากลับมาเชื่อใจและวางใจในตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อแรกในการเปิด feminine energy นะคะ กลับมาใช้ความรู้สึกเยอะๆ กลับมาถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันรู้สึกยังไง ฉันเหนื่อยไหม ฉันอยากพักหรือเปล่า มันเป็นการเอาพลังงานกลับสู่โลกข้างใน และพยายามให้มีวันที่เป็นวันแบบวัน intuition day ก็ได้ หรือวันแบบ date to me ที่เราจะทำอะไรตามหัวใจ โดยที่เราไม่ต้องวางแผนไว้ก่อน ทำอะไรสบายๆ ทำเรื่องที่เราไม่ต้องรู้ทุกเรื่อง เพื่อกลับมาใช้หัวใจและกลับมาใช้ความรู้สึกค่ะ อันดับที่2นะคะทุกคนคือการที่เราเปิดโหมดรับค่ะ เพราะว่าอะไรการเปิดโหมดรับเนี่ยมันคือการที่เราอะค่ะบอกตัวเองว่าฉันอะคู่ควรได้รับฟ้ายกตัวอย่างฟ้าละกัน เมื่อก่อนเนี่ยฟ้าเป็นผู้หญิงที่จริงๆผู้หญิงอะเป็นเพศที่ทำได้ทุกอย่างเลยนะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีความเป็นแม่เนี่ยเรามีความอดทนสูงอยู่แล้วค่ะ ฟ้าจะทำทุกอย่างเลย เปิดขวดฉันก็เปิดเอง เปลี่ยนหลอดไฟฉันก็เปลี่ยนเอง เปลี่ยนก๊อกน้ำฉันก็ทำเอง เวลาแฟนบอกว่าแบบไปรับไหมถึงกี่โมงไปรับไหม ฟ้าก็จะแบบเอ้ยไม่ต้องเดี๋ยวนั่งแกร็บไปหาเอง กลัวเขาลำบากอะไรอย่างเงี้ย คือเห็นไหมทุกคนเริ่มเห็นภาพป่ะว่ามันเป็นภาพของการที่เราแบบลงมือทำอะ เราทำไปข้างหน้าเราลงมือทำฟ้าเป็นผู้หญิงที่เป็น masculine จ๋าๆมากๆฟ้าไม่เข้าใจการเป็นแบบ feminine เลยมาก่อนนะคะทำเองทุกอย่างเพราะฟ้าเชื่อว่าการทำเยอะมันก็ทำให้เราแบบประสบความสำเร็จแล้วก็แบบไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแบบเนี้ย มันทำให้เราอะไม่มีโหมดรับเลยอะเราทำทำทำอย่างเดียวแล้วเราไม่อนุญาตให้อยู่ในโหมดรับด้วยสิ่งสุดท้ายที่เราเกิดขึ้นก็คือว่าฉันเหนื่อยมากแล้วมันก็แบบไม่ได้ผลอย่างที่เราต้องการนะคะมันเหนื่อยมากมันสูญเสียพลังงานแล้วเราก็รู้สึกแย่กับแฟนว่าทำไมเธอไม่ทำอันนั้นให้ฉันทำไมเธอไม่ทำอันนี้ให้ฉันหรือว่าฉันรู้สึกว่าแบบทำไมฉันต้องต่อสู้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่พอเราได้กลับมาเยียวยาข้างในใช่ไหมทำให้เราอะกลับมาใช้แบบเฟมินินได้เยอะขึ้นการเปิดโหมดลับคืออนุญาตให้เราได้รับการช่วยเหลือ แบบอุ๊ยเปิดอันนี้ไม่ได้ช่วยทำอันนี้ให้หน่อยได้ไหม โดยที่เราไม่ต้องทำ feminine ไม่ได้เน้นทำค่ะเน้นความรู้สึกถ้าเขาทำให้ก็คือแบบอุ๊ยขอบคุณนะขอบคุณมากๆและรู้สึก appreciate หรือว่าขอบคุณที่เราได้รับสิ่งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องคู่ก็ได้นะเรื่องแฟนเรื่องคนที่อยู่รอบๆตัวเราเรื่องพ่อกับแม่อะไรเงี้ยบางทีแบบพ่อกับแม่ฟ้าจะไปส่งอะไรเงี้ยฟ้าจะแบบไม่ต้องเพราะว่ากลัวเขาลำบากฟ้าก็จะทำเองสุดท้ายแล้วอะค่ะมันไม่ดีเลยอะทุกคนพอเราใช้แบบ feminine energy เราอนุญาตให้เขาได้กลับมาดูแลเรา แล้วมันทำให้เราอะรู้สึกว่าเราแบบสมควรได้รับอะแล้วทุกคนเชื่อปะว่าฟ้าค่อยๆปรับเรื่องเนี้ยทีละเล็กละน้อยนะไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวนะคะใช้เวลาหลักปีตอนที่ฟ้ามาทำช่องหมอฟ้าสมาธิศาสตร์อะคือฟ้าค่อยๆมีความ feminine energy ละพอฟ้ามีเรื่องนี้นะมันทำให้กระบวนการ manifest ของฟ้าเกิดขึ้นแบบอัตโนมัติ โดยที่แบบมีกระบวนการน้อยมากมันกลายเป็น being หรือว่ากลายเป็นแบบการเป็นของเราไปแล้วอะค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอะผู้หญิงทุกคนเรามีสิ่งนี้อยู่แล้วมันไม่ใช่แบบการที่เราต้องพยายามสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาใหม่แต่มันคือพลังงานที่มีในเราอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเหมือนเราเก็บเพชรไว้ในกล่อง แล้วเวลาที่เราแบบเรียนรู้ที่จะเปิดสิ่งเนี้ยมันคือเปิดกล่องที่มีเพชรแล้วก็แบบอ๋อจริงๆฉันมีสิ่งที่มีค่าอยู่ในตัวฉันเว้ยมันก็เลยง่ายมากค่ะในการที่จะค่อยๆฝึกเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นน่ะฟ้าจะให้ทริคง่ายๆไป2ข้อนะคะที่เราลองทำได้เลย1กลับมาใช้หัวใจค่ะกลับมาใช้ความรู้สึกสุดท้ายแล้วว่าทุกอย่างอ่ะมันนำมาสู่ความรู้สึก ความรู้สึกทำให้กระบวนการ manifest เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นและฟ้าแบบพิสูจน์มาแล้วตลอดระยะเวลา2ปี และ2อนุญาตให้ตัวเองเป็นผู้รับมั่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกอย่างลองวางและลองดูดีว่าธรรมชาติหรือว่าโลกอะค่ะเขาจะกลับมาดูแลเรายังไงและเราก็แค่รู้สึกขอบคุณรู้สึก appreciate แล้วก็บอกตัวเองว่าฉันนี่แหละสมควรได้รับเพราะฉะนั้นนะคะในผู้หญิงที่ทำงานหนักมากเป็น working woman มากๆนะคะการใช้ทริค2ข้อนี้นะคะจะทำให้กระบวนการ manifest ค่ะง่ายขึ้นสบายขึ้นเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำเยอะค่ะแต่เราเกิดมาเพื่อใช้ความรู้สึกใช้หัวใจนำทางและให้โลกค่อยๆกลับมาเยียวยาตัวเราเองค่ะ